สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เดิมทีจักรพรรดิเทียนหยานเทียนจริงกำลังจะหันหน้าหนี เมื่อได้ยินว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ต้องการที่จะให้เด็กๆของเขาแต่งงานกับถังซาน ซึ่งเป็นระดับจิ้งจอกสวรรค์แปดหางสี่คน แต่เมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็เงียบไป จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์พูดถูกถ้าถังซาน ซึ่งเป็นเสมือนจักรพรรดิอยู่แล้วได้เป็นจักรพรรดิมันจะมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับจักรพรรดิทุกคน มันจะยืดอายุขัยของจักรพรรดิทั้งหมด และความแน่นพลังชีวิตสำหรับราชสำนัก ไม่ด้อยไปกว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่ความแน่นโชคลาภสำหรับราชสำนักเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจักรพรรดิเหล่านี้อายุไม่ได้น้อยๆอีกต่อไป และการยืดอายุขัยของพวกเขาให้ยาวนานถึงห้าร้อยปีนั้น สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด ในเวลานี้ถังซานได้ฟื้นจากความรำคาญในใจของเขาแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ เขาได้แต่สาปแช่งในใจ จิ้งจอกเฒ่าตัวนี้กำลังรออยู่ที่นี่ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ไม่มีผู้หญิงเผ่าจิ้งจอกสวรรค์เข้ามาหาเขาก่อนหน้านี้ จิ้งจอกเฒ่าตัวนี้ที่ควบคุมโชคได้ เขาได้เตรียมการมาเป็นเวลานานแล้ว และมันเป็นแผนการที่จักรพรรดิคนอื่นไม่สามารถต่อต้านได้ นอกจากนี้มันยังใจดีพอที่จะนำจิ้งจอกสวรรค์แปดหางสี่ตัว จากเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์มาให้เขาโดยตรง มีสิ่งหนึ่งที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์พูดถูก การฝึกฝนของเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์นั้นยากมาก เขามีตาที่ประสานกันและการฝึกฝนโชค ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความเข้าใจของพรสวรรค์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือโชค และโชคก็คือสิ่งนี้ สิ่งแบบนี้เองเป็นภาพลวงตาและไม่สามารถควบคุมได้เลย หากจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ตายลงในอนาคต จะต้องเป็นหนึ่งในจิ้งจอกสวรรค์แปดหางสี่ตัวนี้อย่างแน่นอน ที่จะสืบทอดตำแหน่งของเขา เขายินดีที่จะให้ทั้งสี่ตัวนี้แต่งงานกับถังซานซึ่งเทียบเท่ากับการปล่อยให้เผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ทั้งหมด แต่งงานกับถังซานและไว้วางใจอนาคตของเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ ซึ่งเป็นการยอมรับที่ยิ่งใหญ่ เมื่อมองดูจิ้งจอกเฒ่าตัวนี้ที่กำลังยิ้มให้เขาถังซาน ก็อดรู้สึกไร้เรี่ยวแรงไม่ได้และคิดว่าจะปฏิเสธอย่างไรดี แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่า ท่านผู้ตัดสินข้าคือผู้ชนะเลิศการแข่งขันครั้งนี้และเป็นผู้ริเริ่มการแข่งขันดังนั้นข้าควรจะเป็นคนแรกที่ต้องเลือกใช่หรือไม่ คนที่พูดไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเหมยกงเจอในเวลานี้เธอดูสงบมากในฐานะเสมือนจักรพรรดิอันดับที่หนึ่งแม้แต่จักรพรรดิก็ควรใส่ใจคำพูดของเธอเช่นกัน จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์หัวเราะและกล่าวว่าแน่นอนว่าการแข่งขันครั้งนี้ได้รับการเตรียมไว้สำหรับเจ้าตั้งแต่แรกแล้วเจ้าจะเลือกใครล่ะเหมยกงเจอหันไปทางสนามการแข่งขันจากมุมมองของถังซานเขาเห็นเพียงใบหน้าของเธอเท่านั้นภายใต้แสงแดดผิวสีขาวบริสุทธิ์ของเธอดูเหมือนจะถูกเคลือบด้วยจานสีทองจางๆสายตาของจักรพรรดิทั้งหมดจับจ้องไปที่เธอแม้ว่าการที่เธอจะได้เป็นจักรพรรดิเมื่อเทียบกับถังซานแล้วเธอมีความสำคัญน้อยกว่ามากในราชสำนักแต่เธอก็ยังคงเป็นจักรพรรดิที่มีแนวโน้มจะเป็นคนแรกยิ่งไปกว่านั้นดาบยาวซึ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์สีแดงเลือดยังคงทิ้งความประทับใจอันลึกซึ้งให้กับจักรพรรดิในการแข่งขันครั้งนี้ในอนาคต หากหญิงสาวคนนี้ได้เป็นจักรพรรดิด้วยสิ่งนี้อนาคตของเธอจะไร้ขีดจำกัดและเธอจะเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยุงเพื่อสร้างความรุ่งโรจน์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอน ถังซานเองก็เริ่มรู้สึกประหม่าในขณะนี้ต่อหน้าจักรพรรดิจำนวนมากเขาไม่สามารถให้คำใบ้ใดๆกับเหมยกงจือได้หากเธอบอกว่าเธอจะไม่เลือกเขาไม่รู้ว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จะใช้กลวิธีใดในการข่มเหงเธอแต่นี่คือจุดจบแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังช่วยอะไรไม่ได้ผู้ที่ปล่อยให้ตัวเองพ่ายแพ้เขาไม่สามารถหยุดที่จะไม่พ่ายแพ้ได้ วันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อเลือกสามีสามีในอนาคตของข้าจะต้องสามารถแต่งงานกับข้าได้เพียงคนเดียวเท่านั้นผู้หญิงคนอื่นที่ก้าวเร่ารวงสามีของข้าข้าจะเป็นอสูรร้ายที่ฆ่ามันเองเมื่อเธอพูดแบบนี้เธอถึงกับปลดปล่อยการบังคับของเขตแดนเทพสังหารนี่มันไม่เหมือนกับการเลือกสามีแต่มันเหมือนกับการประกาศอำนาจอธิปไตย ถังซานรู้สึกว่าขนที่คอของเขาตั้งขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับชีวิตก่อนหน้านี้เธอมีอำนาจเหนือกว่ามากในชาตินี้ จักรพรรดิเองก็ตกตะลึงเช่นกันเมื่อนึกถึงฉากก่อนหน้านี้ที่เหมยกงเจอเขาใส่เลือดของตัวเองและใช้เจตนาดาบฟันไปที่ถังซานแม้แต่จักรพรรดิเองก็ตกตะลึงเล็กน้อยพวกเขาสงสัยมากแต่เหมยกงจือยังคงไม่พูดอะไรสักคำไม่ต้องพูดถึงสามีที่ดูใจกันในอนาคตเธออาจจะกล้าสังหารแม้แต่จักรพรรดิด้วยซ้ำ แล้วเจ้าจะเลือกได้หรือยังจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ถาม เหมยกงจือพยักหน้าและกล่าวว่าสามีของข้าต้องสามารถเดินตามรอยเท้าของข้าได้และสามารถช่วยครอบครัวของข้าได้ ข้าได้เลือกคนคนนั้นแล้ว คราวนี้แม้แต่ถังซานเองก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ เป็นไปได้ไหมที่เธอจะบอกว่าเธอเลือกเขา ซึ่งเป็นตัวตนของมนุษย์ในกรณีนั้น มันจะต้องมีแรงแบกรับกดดันมหาศาลอย่างแน่นอน แม้ว่าเธอจะถูกพรากจากเสมือนจักรพรรดิมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แล้วเจ้าเลือกใครล่ะ ผู้ที่จะได้รับความโปรดปรานจากเสมือนจักรพรรดิอันดับที่หนึ่งของเราจะต้องเป็นคนดีแน่ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวด้วยรอยยิ้ม เหมยกงจือกล่าวอย่างสบายๆว่า ข้าไม่ได้เลือกคนนี้มาก่อน แต่ข้าอยากจะขอบคุณท่าน ข้าเต็มใจที่จะแต่งงานกับเขา พร้อมกับจิ้งจอกสวรรค์แปดหางสี่ตัวในเวลาเดียวกัน และดูเหมือนว่าเขาจะเก่งกาจจริงๆ เขาจะเป็นผู้กำหนดโชคชะตา ข้าเชื่อว่าทางเลือกของเขาจะต้องดีที่สุด เมื่อได้ยินคำพูดที่อยู่ตรงหน้าเขา จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้า แต่การแสดงออกบนใบหน้าของเขากลับแข็งทื่อ เมื่อถังซานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เขาได้วางแผนไว้แล้ว โดยคิดว่าเขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อชนะการแต่งงานครั้งนี้กับเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทอง แต่เขาไม่เคยจินตนาการว่าจะโดนตบหน้าในวินาทีสุดท้าย ถังซานจ้องไปที่เหมยกงจือด้วยความตกตะลึง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เชื่อ และยกนิ้วขึ้นมาที่จมูกของเขาโดยไม่รู้ตัว เจ้า เจ้าเลือกข้าใช่หรือไม่ เหมยกงจือมองเขาอย่างเฉยเมยแล้วพูดว่า ใช่ ข้าเลือกเจ้า เจ้าไม่ชอบข้างั้นเหรอ จักรพรรดิทุกคนคิดว่าเจ้าดีมาก และเจ้าก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นสามีของข้า เจ้าเลือกข้า แต่เจ้าก็ยังจะฟันข้าอยู่งั้นเหรอ ในขณะที่ถังซานรู้สึกประหลาดใจ หัวใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เจ้าเป็นคนที่ทำให้ข้าต้องฟันเจ้าเอง เหมยกงจือพูดอย่างเย็นชาจากนั้น ก็หันหน้าหนีเขา เมื่อเหมยกงจือเลือกเขาจึงมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเพราะเธอได้เห็นตัวตนของเขาแล้ว แม้แต่ตัวถังซานเองก็ไม่รู้ว่าเขาแสดงข้อบกพร่องออกมาเมื่อไหร่ แต่ในเวลานี้เขาอดไม่ได้ที่จะร้องไห้และหัวเราะ เพราะเธอรู้จักตัวเขาเองและวันนี้ เธอกำลังเผาไฟชีวิตเพื่อทำร้ายตัวเขาเอง เห็นได้ชัดว่าเป็นการระบายความโกรธของเธอ ปล่อยให้ตัวเองชนะเถอะ มันดีไม่ใช่หรือที่จะเลือกเธอ แต่ทว่าดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เธอเลือกตัวเขาเองและด้วยคำประกาศเมื่อกี้ เขาไม่จำเป็นต้องปฏิเสธการแต่งงานของผู้สืบทอดจากจักรพรรดิคนอื่น มันเทียบเท่ากับการช่วยเหลือตัวเขาเองที่ช่วยปฏิเสธคนอื่น ตกลง นี่เป็นการแต่งงานระหว่างเสมือนจักรพรรดิทั้งสอง มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด มีเพียงพวกเจ้าเท่านั้นที่คู่ควรต่อกัน จักรพรรดิปีศาจไฟมาตะผู้ยิ่งใหญ่เป็นคนแรกที่พูดด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เมื่อวานนี้เขาได้โน้มน้าวใจเหมยกงเจอเป็นการส่วนตัวแต่เหมยกงจือกลับลังเลใจแต่เขาไม่คิดว่าจะเลือกโดยตรงในวันนี้ ดูเหมือนว่าเธอจะถูกกระตุ้นโดยจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวยังกล่าวด้วยรอยยิ้มว่ามันดีจริงๆจินเหมียวหลินผู้นี้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นหลานเขยของข้า จักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงขมวดคิ้วจริงๆไม่ต้องสงสัยเลยว่าจินเหมียวหลินคือสิ่งมีชีวิตที่เปล่งประกายที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ แต่ผิวสีน้ำเงินของเขาไม่ได้ดูดีเลยเขาเป็นพ่อและเขาให้ความสำคัญกับสามีในอนาคตของลูกสาวมากกว่าสิ่งอื่นใด ใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ค่อยๆกลับมาเป็นปกติพร้อมกับท่าทางหมดหนทางและพูดว่า ข้าไม่คาดคิดจริงๆแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถหยุดการแต่งงานครั้งนี้ได้ในตอนนี้ผู้ชนะการแข่งขันหาคู่มีสิทธิ์เด็ดขาดในการเลือกและสิ่งที่เลือกก็ไม่สามารถปฏิเสธได้แม้แต่จินเหมียวเหรนที่ได้อันดับที่สองก็เช่นกันดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องถามเขาว่าเขาเต็มใจหรือไม่หากเหมยกงจือเลือกเขาจะต้องเป็นสามีของเธอเท่านั้น ในสายตาของจักรพรรดิคนอื่นๆแม้แต่เจียงเฉินโจพวกเขาทั้งหมดต่างก็เชื่ออย่างไม่รู้ตัวว่าเหมยกงเจอต้องการที่จะเอาชนะถังซานในวันนี้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามและเป้าหมายสูงสุดก็อยู่ที่นี่ พวกเขาสามารถใช้วิธีการต่างๆเพื่อเข้าหาถังซานได้เท่านั้น และแม้แต่จักรพรรดิเองก็กำหนดเงื่อนไขต่างๆไว้แต่เหมยกงเจอไม่ต้องการมันตราบใดที่เธอชนะถังซานก็จะเป็นของเธอมันง่ายๆแค่นั้นเธอจะไม่ให้โอกาสคู่ต่อสู้คนใด ดวงตาของเหมยกงจือกวาดมองไปยังจักรพรรดิ ในเมื่อฝ่าบาทก็สนับสนุนด้วยข้าจึงมั่นใจได้ใช่หรือไม่ แน่นอนจักรพรรดิปีศาจไฟมาตาผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ในเวลานี้เขาไม่มีข้อกังขาใดๆมากมายนักหลานสาวของเขาเป็นเสมือนจักรพรรดิอันดับที่หนึ่งหลานเขยของเขาก็เป็นเสมือนจักรพรรดิอันดับที่สองในอนาคตพวกเขาเองจะไม่มีจักรพรรดิแค่สี่คนแต่พวกเขาทั้งหมดจะมีจักรพรรดิที่พร้อมช่วยเหลือถึงห้าคนสิ่งนี้จะต้องดำเนินไปอย่างเต็มที่ เหมยกงจือหันกลับมาและมาหาถังซานอีกครั้ง มองดูเธอถังซานไม่รู้ว่าทำไม รู้สึกสับสนเล็กน้อยยากที่จะบอกว่า ภรรยาอันล้ำค่าของเขาจะชำระล้างเขาอย่างไรหลังจากที่เขากลับไป เมื่อเห็นว่าเธอดูเป็นอย่างไรเมื่อเธอฟันตัวเองด้วยดาบในวันนี้ดูเหมือนว่าเธอจะโกรธมากจริงๆตรงหน้าประตูภูเขาของราชสำนักภายใต้การเป็นพยานของจักรพรรดิปีศาจแห่งเผ่าพันธุ์ทั้งสอง นั่นก็คือเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณและผู้ชมเกมทั้งหมด เหมยกงจือจ้องมองถังซานด้วยดวงตาที่ร้อนรุ่มเสียงที่สดใสและหวานของเธอสามารถได้ยินได้อย่างชัดเจนโดยทุกคนในผู้ชม แต่งงานกับข้าเถอะเจ้าเต็มใจไหม เสมือนจักรพรรดิอันดับที่หนึ่งพูดมาอย่างเฉียบขาดการแสดงออกบนใบหน้าของถังซานดูแปลกๆนิดหน่อยรูปลักษณ์นี้ไม่ควรจะเป็นภาพของเขาที่กำลังคุกเข่าข้างหนึ่งและขอจูบเธอหรือไงสไตล์นี้แตกต่างจากที่เขาวางแผนไว้ ในที่สุดเหมยกงจือก็แสดงรอยยิ้มบนใบหน้าอันเย็นชาของเธอเงยหัวขึ้นเล็กน้อยในขณะนี้เธอยื่นมือออกไปหาถังซานเหมือนกับนกยูงที่ภาคภูมิใจถังซานไม่ได้จับมือเธอโดยตรงแต่หยิบสร้อยคอออกมาจากแหวนเก็บของใส่ที่คอของเธอจากนั้นจึงจับมือเธอไว้ข้าอยากมีชีวิตอยู่ด้วยจิตวิญญาณแห่งการอธิษฐานของพวกเราและมีชีวิตเดียวกันเหมยกงเจอยกมุมปากขึ้นแต่ก็มองเขาอย่างว่างเปล่าจากนั้นก็หันไปทางสถานที่จัดการแข่งขันและพูดเสียงดังว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคนคนนี้จะเป็นของข้าพวกเจ้าทุกคนไม่ต้องห่วงหรอก ถังซานอดหัวเราะและร้องไห้ไม่ได้แม้แต่จักรพรรดิส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นั่นก็รู้สึกเขินอายเรื่องนี้ยังถูกบอกให้พวกเธอซึ่งเป็นเหล่านางฟ้าที่มารอถังซานให้พวกเธอทั้งหมดที่เคยพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะแต่งงานกับถังซานมาก่อนขอแสดงความยินดีกับเสมือนจักรพรรดิทั้งสองพระองค์ขอแสดงความยินดีกับเสมือนจักรพรรดิทั้งสองพระองค์ เสียงแสดงความยินดีของผู้ชมดังขึ้นไม่หยุดหย่อน ในการต่อสู้เพื่อครอบครองบัลลังก์จักรพรรดิครั้งนี้พวกเขาได้เห็นการถือกำเนิดของเสมือนจักรพรรดิทั้งสองนี้ด้วยสายตาของพวกเขาเองพวกเขาเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งมากมายและในที่สุดก็ได้รับการจัดอันดับที่ดีที่สุดเดิมทีผู้รับประโยชน์สูงสุดควรจะเป็นถังซานแต่เมื่อหมวยกงเจอผ่านกฎของการแข่งขันและทำให้ถังซานแต่งงานกับเธอดูเหมือนว่าเธอและเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงจะกลายเป็นผู้รับประโยชน์สูงสุดเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงจะเปลี่ยนจากไม่มีจักรพรรดิเป็นมีสองจักรพรรดิซึ่งต้องแตกต่างกันอย่างมาก การคัดเลือกรอบแรกและรอบที่สองจบลงแล้วสู้อันโยไม่ได้มาในวันนี้ดังนั้นเจียงเฉินโจจึงควรจะถูกเลือกแต่เธอไม่มีทางเลือกและยอมแพ้ไปเดิมทีหนิงเฉินเหนียนและหลานโม่เฉียนก็เป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วนี่คือจุดสิ้นสุดของศึกแห่งจักรพรรดิในการหาคู่ เมื่อเจ้าหญิงนกยูงและชูฉินมองดูถังซานและเหมยกงเจอที่บินลงมาโดยจับมือกันพวกเขาก็ตกตะลึงแม้ว่าพวกเขาจะเดาอะไรบางอย่างได้ในตอนนี้แต่พวกเขาก็ยังคงเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ พวกเขาทั้งหมดรู้จักถังซานโดยเฉพาะชูฉินเมื่อถังซานยังเป็นเด็กเขาเคยมาที่ร้านชานมเพื่อขอซื้อชานมจากเธอเธอถามตัวเองว่าเธอรู้จักถังซานอย่างลึกซึ้งแล้วและเธอรู้ดีเกี่ยวกับความสามารถของเขาแต่เธอเดาไม่ได้แม้แต่น้อยว่าผู้นำเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองที่เปลี่ยนไปมากในทวีปนางฟ้าเมื่อไม่นานมานี้จินเหมียวเหรินเจ้าเมืองต้นไม้จะเป็นถังซานที่ปลอมตัวมาหรือไม่
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ